ทำไมทุกคนถึงชอบโรนัลดินโญ เพราะเขาพาฟุตบอลแห่งความสนุกไปถึงที่สุดจริงๆ เขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นอัจฉริยะฟุตบอลหนึ่งศตวรรษมีครั้งเดียว เขาเล่นฟุตบอลด้วยความสุขสูงสุด แม้โดนคู่แข่งทำฟาวล์เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วยกมือชนคู่ต่อสู้ ชื่นชมผลงานของพวกเขา เขาเป็นนักเตะที่เปิดใจกว้างที่สุดดินโญแค่ยิ้มแล้วฉลองร่วมกับเพื่อน เขาไม่เคยสนใจเกียรติส่วนตัว ใบหน้าของเขามักเต็มไปด้วยรอยยิ้มใสๆไร้กังวล เพราะบางเหตุผล ชาวอาร์เจนตินาเคยถูกชาวบราซิลมองว่าเป็นคำสาป ตอนที่เมสซี่เพิ่งมาถึงบาร์เซโลนาไม่มีใครคุยกับเขา หรือส่งบอลให้เขาเลย ในการซ้อมเมสซี่ยิ่งรู้สึกถูกมองข้าม และคนที่ขี้อายอย่างเขาก็เสียความมั่นใจยิ่งขึ้น แต่โรนัลดินโญไม่เคยมีความโกรธหรืออิจฉา เขาเป็นคนแรกที่ยอมรับเมสซี่ และยังชวนเขามานั่งกินข้าวด้วยกัน เมสซี่เป็นเพียงนักเตะอาร์เจนตินาคนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้นั่งโต๊ะของนักเตะบราซิล โรนัลดินโญยังทำตัวเหมือนเป็นพี่เลี้ยง คอยแนะนำเมสซี่อยู่ข้างๆ ในอัตชีวประวัติของเมสซี่เขาเขียนว่าเทคนิคฟุตบอลหลายอย่างที่เขามีเป็นเพราะโรนัลดินโญสอนให้ เขายังบอกว่าโรนัลดินโญคือครูแท้จริงของเขาไม่เกินจริงเลย การได้พบโรนัลดินโญในชีวิตจริง ถือเป็นหนึ่งในโชคดีที่สุดของเมสซี่ หลายครั้งที่โรนัลดินโญแอสซิสต์ให้เมสซี่ก็ยิงประตูแรกให้บาร์ซาได้ ประตูนั้นก็เหมือนของขวัญจากโรนัลดินโญ โรนัลดินโญอุ้มเมสซี่ขึ้นแล้วตะโกนชื่อเขาดังๆ ให้แฟนบอลกว่า 80,000 คนในน็อกแคมป์ได้เห็น ด้วยความช่วยเหลือของโรนัลดินโญ เมสซี่เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับบาร์ซ่าอย่างเป็นทางการ สำหรับเมสซี่การได้เจอโรนัลดินโญในช่วงนั้น ถือเป็นโชคดีที่สุดในชีวิต และสำหรับวงการฟุตบอลโลก นี่ก็เหมือนเป็นของขวัญแห่งความรักที่โรนัลดินโญมอบให้กับโลกฟุตบอลเช่นกัน